สบายดีพี่น้องสบายดี FC ทุกท่านพอๆกันคือกับพี่น้องสองสาวลายพอๆกันยามเช้าๆเด้อพี่น้องเด้อ มาใส่บาตรพี่น้อง กำลังสิไปใส่บาตรกับแม่มี่ <laughs> ไปสวย ว่าแต่งหาแต่งนี่แล้ว ไปพี่น้อง ไปสวย หัก ฝนสิตกห้าม <laughs> มืดฟ้ามืดฝน ยามฟ้ายามฝนเนาะพี่น้องเนาะ ไปกำลังซิ่งพี่น้อง มันมีผ้าซิ่ง
แม่เนาะ
บรรยากาศกับหนาวหนาว บู้คนสิร้ายหรือบ่ในวัดนั่นนั่นนั่นไก่
ต้องใช้ยังกระซอกเลยเนาะเนาะเอ้ย
สงสัยยังแต่ซองไอ้น้องนี่แหละ
หายังกระซอกตื่นใจ
<laughs> บ่มันบ่มีแดดพี่น้อง
บ่เห็นตาเห็น
บ่เห็นตะเวน บ่เห็นตะเวนเลยมันบ่มีแดดเพราะ <coughs> เขาเจ้าใส่เบิดเลยแหละ ไฟมันไฟเนี่ยแต่พอข้าเพิ่นมาขายบักซาลี่แต่เช้าเนาะ
ลูกมามันจดพอพามาขายบักซะนี่จะได้
<laughs> ลุกมาจนพอข้ามาขายบักซาลี่แต่เด็กๆ
จักเช้าจักสายทำได้ตื่นมาพี่พอข้าอาลุ
แม่น จักเฮ็ดหยังเฮ็ดยา โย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 
อ้าวคือมีสุขไฟไหว
อ้าวฝนตกบ่คือสิเย็นๆ
เออแน่
ฝนตกแล้วพี่น้องเอ้ย ฝนตกหำ ตอนนี้บุญกำลังมา <laughs> บุญกำลังมาแห้งตอนนี้ บุญกันมาแห้งผู้ครบเคบครบเคบ เหลือแต่ซองไอ้น้องเขาเจ้าจะว่าพักกะเทศไปสั่งอยู่เด้เผื่อ อากาศเย็นเย็นอันนั้นก็แน่เขาเจ้าก็ยังย่างลงเด็ก แม่นบ่ เจ้าก็ย่างลงใส่บาตรคือกัน ย่างอยู่ดอกมันได้มีแต่เฮาผู้เขาเจ้ายังย่าง
เออเจ้ายัง
เขาเจ้ายังย่าง
โอ้ยมีคนบักใหญ่เลย เล่นเล่นเล่นผู้ต้องห้ามเด็กน้อยเลย
มันตกน้ำ
อ้าวมีบักไงบักไงบาดนี่อ้าวบาดอ้าวอ้าวอ้าวพิษพิษบาดนี่น้องเอ้ยบ่ได้บ่ได้
ไปไปพี่น้อง ปิดปิด
อ้าวคนมันมี
ไม่มีใจปิด
ใหญ่บาดนี่อ้าว
ฝนตกน้ำ
มีใหญ่บาด
มา ฝนตกน้ำ
อ้า ว
สิฮอดวัดไปแฮงบุญมาแฮงบัดเนาะ ว้าย ฝนตกหำ จอดใส่บัด ฝนตกหำ
เอา
ฝนตกหำ โอ้
อ๋
พอได้สนพี่น้อง ใครแน่แต่มาฮอด
วันที่ใหญ่ได้มื้อนี้ก็ได้มาต่อยอดกันวันที่ 1 เดือน
มันสังเกตเปียกหมดเลยพี่น้อง ฝนตกแฮง ไป เอาไป ไป ไปเนี่ย ใส่บาตรก่อนเนาะ
5,000 กีบเนาะ แล้วก็
เอามาประเภท ประเภท ใส่บาตร ใส่บาตร ฝนตก ฝนตกหำ
กีบเนาะ แล้วก็นางแรดพร้อมครอบครัวมีปัจจัยอยู่ 10,000 กีบ
ฝนตกหำ
แล้วก็เชิญเนาะ
จักแล้ว
พร้อมครอบครัว
วัดอยู่บ่
5,000 กีบ นางวาดพร้อมครอบครัว
ตอนนี้กำลัง
5,000 กีบเนาะ
เสร็จสิ้น
แม่ดอนพร้อมครอบครัว 50 บาทเนาะ แม่แป้งพร้อมครอบครัว 5,000 กีบ แม่อิงพร้อมครอบครัวก็ 20 บาทเด้อ สร้างป่องเนาะ พร้อมครอบครัวก็ 10,000 กีบเนาะ
เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยพี่น้องเอ้ย
แม่คำพองพร้อมครอบครัวก็ 1,000 กีบ 10,000 กีบเนาะ แม่นางเพ็งพร้อมครอบครัว 10,000 กีบ แม่น้ำหนึ่งพร้อมครอบครัวก็ 10,000 กีบเนาะ และก็มีแม่หวางพร้อมครอบครัว 5,000 กีบ แม่ลักยินพร้อมครอบครัว 10,000 กีบ แม่ยีนพร้อมครอบครัว
พี่น้อง คือสมทบบุญเนาะพี่น้อง ก็อนุโมทนาบุญนำผู้ทุกคน ให้ได้บุญได้ศีลนำกัน มื้อนี้วันศีลวันพระ เฮาก็ได้เอาเงินมามอบแล้วพี่น้องเอ้ย เงินจากผู้ใหญ่ใจบุญต่อสมทบทุนสร้างศาลาโรงธรรมบ้านนาบ่อ เมืองไชยภูทอง แขวงสะหวันนะเขตเฮาเนาะ ก็อนุโมทนาสาธุนำเบิดทุกผู้ทุกคน น้อยหรือหลายก็อนุโมทนานำเนาะพี่น้องเนาะ เฮาก็มาใส่บาตรวันศีลวันพระ เพราะว่าเฮาก็มีผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นอันนั้นถึงแล้ว ปะพี่น้อง มื้อนี้ฝนตก เฮาก็สิได้อำลาพาจากเลยเด้อพี่น้องเด้อ ฝนตกฮำมื้อนี้นะพี่น้อง เบิ่งสังเกตคือวางมานะก็ฝนฮำ ก็สิได้อำลาพาจาก ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องสาวบัวไลเด้อพี่น้อง ก็แล้วแต่ผู้ใจบุญใจศรัทธาเด้อ ที่ว่าอยากสมทบทุน เฮาก็ยินดีเด้อพี่น้องเด้อ น้อยหรือหลายก็บ่ว่ากันเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าผู้ใดบ่มีแฮง มีหยัง มีแบบแรงเงินแรงหยังก็ซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ซอยเชียร์ซอยดันแหน่เด้อพี่น้องเด้อ ซอยเบิ่งซอยเป็นกำลังใจให้แหน่เด้อพี่น้องเด้อ อยู่ดีมีแฮงเบิดทุกผู้ทุกคน เฮาสิได้อำลาพาจากแล้วพี่น้อง ไปพี่น้อง
แม่ยังก็ลืมเลยเด้
มาเจอ ใส่บาตร
แม่ตู้นะ พร้อมครอบครัว 10,000 กีบ ทอนให้เรา เอา
บ่พ้น
ก็ถือว่า
จนปຽກເບິດ.
ໃຜບໍ່ທັນໄດ້ມີຊື່ກໍທະຍອຍກັນມາເດີພີ່ນ້ອງເດີ ຜູ້ລະ 5 ລະ 10 ກໍໄດ້ພີ່ນ້ອງເຮົາເນາະ. ເອົາ ທານໄປແລ້ວໃຫ້ໄຫຼຄືນຄືເກົ່າ ທານມື້ເຊົ້າໃຫ້ໄຫຼເຂົ້າມື້ແລງ ປາດຖະໜາສິ່ງໃດຂໍໃຫ້ໄດ້ສິ່ງນັ້ນ ສົມດັ່ງ
ໄປແນ່ກໍຄືຄົນມາ ມາໄວ.
ໄປຫຍັງບໍ່ໃຫ້ມີມາຕ້ອງ ຂໍໃຫ້ເງິນ
ໄປແນ່ຄືຄົນມາໄວ.
ຮະ?
ເອົາມາ
ແມ່ເຖົ້າຄຳພັນເບິດນີ້ບໍ່? ແມ່ເຖົ້າຄຳພັນພ້ອມຄອບຄົວຂອງເພິ່ນກໍມີປັດໄຈຢູ່ 20,000 ກີບ. ແນ່ ພໍໄດ້ຝັງຝາກໄວ້ໃນຫ້ອງສາສະໜາເດີແມ່ເຖົ້າເດີ. ພວກເຈົ້າມາທານເທື່ອນີ້ໃຫ້ບຸນສົ່ງສົມປະສົງ. ເອົາມາ ເຂົ້າມາຖ່າຍທາງໃນພີ້ລະ. ເອົາມາ ແລ້ວກໍບຸນມີ ພ້ອມກັບເພິ່ນກໍມີປັດໄຈຢູ່ ອັນນ່າ 5,000 ກີບ.
ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ ເປັນມືກ້ອງໃຫ້ສາວບົວໄລພີ່ນ້ອງ. ຕອນນີ້ພໍ່ບ້ານບໍ່ເຫັນຮຸ່ງພີ່ນ້ອງ ກໍເລີຍ
ເອົາ ກໍຊິໄດ້ອ່ານລາຍຊື່ ເອົາ ກໍຖືວ່າຜູ້ໃຈບຸນທຳ ອັນນ່າ ທຳ
ເປັນມືກ້ອງສາວບົວໄລພີ່ນ້ອງ
ນຳພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງຊາວບ້ານນາບໍ່ຂອງພວກເຮົາເນາະ. ນາງສາວສຸວັນບໍ່ນີ້ ສຸລະວັນ ໂລມັນເນາະ. ໂອ້ ໂລມັນນີ້ມາ ມີຫຍັງ
ພີ່ນ້ອງ
ພ້ອມຄອບຄົວເນາະ. ມາ ກະຖືວ່າໂມທະນານຳນີ້ກະມີປັດໄຈຢູ່ 2,000 ບາດ 2,000 ບາດ ຢູ່ເຢຍລະມັນ.
ຄົນມາໃສ່ບາດວັນສິນໃຫຍ່ພີ່ນ້ອງ
ເຢຍລະມັນ. ເອົາ ສາ
ນີ້ຄືທຸ ວັນສິນດາບເນາະ.
ກອກໃຫ້ເພິ່ນເດີ. ນາງນະພາ ພັນພະສິດບໍ່ນີ້ ພະສິດສະແກ້ວເນາະ ພ້ອມຄອບຄົວ ກໍມີປັດໄຈຢູ່ 300 ບາດ. ເອົາ ສາທຸ ເອົາ ໂມທະນາ ແລະຕໍ່ມາອີກ
ໂມທະນານຳເນາະພີ່ນ້ອງ
ກໍມີ
ບຸນນຳກັນເນາະ
ພໍ່ໃຫຍ່ໃຈບຸນເນາະ ພ້ອມຄອບຄົວ ກໍມາຈາກເຢຍລະມັນຄືກັນບໍ່ນີ້? ກໍມາຈາກພຸ້ນແຫຼະເນາະ. ກໍພ້ອມຄອບຄົວຂອງເພິ່ນກໍມີປັດໄຈຢູ່ 500 ບາດ. ເອົາ ສາທຸ ເອົາ ແລ້ວກໍມີແມ່ພອນ ວິໄລເຮືອງເນາະ ສະຫວັນ ສຸວັນບໍ່ນີ້ ກໍພ້ອມຄອບຄົວອີກເດີ.
ສິນໃຫຍ່ນີ້
ກໍມີປັດໄຈຢູ່ 500 ບາດ ຢູ່ປະເທດໄທເຮົາເນາະ ເພິ່ນກໍໄດ້ມາໂມທະນານຳ. ເອົາ ສາທຸ.
แล้วก็มีพ่อผู้ใหญ่ใจบุญอีกเด้อ กับพร้อมครอบครัวอีกเด้อ มาจากอยู่ไทยนะ ก็มีปัจจัยอยู่เท่าไหร่นางอันนี้ 50 บาท อยู่ประเทศไทยเฮา เอาสาธุเนาะ เอากะแม่วาดเด้อ แม่วาดนี่พร้อมครอบครัวอีก มาทางอันน่ะจากอเมริกาเนาะ โอ้ พี่น้องมาจากอเมริกาเฮาพุ้นได้นี่เด้อ เพิ่นก็ได้มาต่อยอดทำบุญนำอีกเด้อ ก็มีปัจจัยอีก ครอบครัวของเพิ่นก็มีปัจจัยอยู่ 500 บาทเนาะ มาจากอเมริกา เอาสาธุเนาะ ยังพี่น้อง ช่องสาวบัวไลเนาะ ติ๋วนะ เพิ่นได้มามอบเงินเด้อ มื้อนี้เด้อ ทั้งพี่น้องเฮาจากเยอรมันแน่ และก็ทั้งอเมริกานำพี่น้องเฮาเด้อ เป็นสะพานบุญสร้างเด้อ ให้ได้บุญได้กุศลเนาะ
แม่น เอาบุญนำกันเด้อพี่น้อง
มีอายุ วัณโณ สุขัง พลัง มั่นยืน มั่นยืน เอาสาธุ มาโมทนานำเพิ่นสร้าง เอาได้ไหนกะ ขอพากขอพังขอเพิ่งบารมีนำลูกนำหลานเด้อ เอาให้ใส่ขันแล้วก็ไปให้ยาพ่อเพิ่นหยาดน้ำให้ลูกหลานเฮาผู้มาอันนั้นเด้อ ใส่ขันนี่ก็ได้ นี่ไปให้เพิ่นหยาดน้ำซะก่อนเนาะ นักใจบุญทั้งหลาย เอา การที่ว่าพี่น้องเฮาเพิ่นได้มามอบเงิน มอบสร้างศาลาโรงธรรมเนาะ เอาใส่ขันขึ้น มาเป็นบ่ ถวายพร้อมกันลูกเนาะ ถ้าถวายพร้อมกันนั่ง ให้เพิ่นศิลวัตรเพิ่นถวายให้